วันนี้มาเจอกับช่องคนแต่บกเบนนะคน วันนี้เรามาล่องตอนเช้านะ ไม่เช้ามากกับฝนเพิ่งหยุด มีภารกิจนะคนเขาสั่งปลาช่อนนะตัวใหญ่นะไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะนี่เวลาตี 8ทุกคนฝนเพิ่งแบบยังไม่หยุดดีดีนะนี่เรากลับมาซ้ำมาแบบเดิมๆนะไม่รู้ว่าจะได้ตัวมันนะหญ้ารกมากเลยทุกคนเรามาเทสกล้องเลยนะนี่ก็นี่ขโมยเหยื่อบังเอียดด้วยแถมมันไปดูกันเลยว่าจะมีแต้มหรือเปล่าไป ข้างหลังนี้น่าจะเงียบอ่ะทุกคน ขอเป็นเหยื่อก่อนนะ ลองน้องส้มจี๊ดดูนะ น้องส้มจี๊ดน่าจะกัดดีกว่าตัวนี้นะ อันนี้ไว้แบบเจอปลาเล็กๆนะ ปลามันดุจังหลังฝนตก เสียดายตัวนั้นหลุดตัวใหญ่ ขอเดินเข้าไปหน่อยนะ เหยื่อมันไม่ได้มาตรงนะ <laughs> ทำไมมาเอียงวะอยากรู้จริงๆอะ ทำไมเหยื่อมันมาเอียงวะทุกคนบอกผมหน่อย กิฟผมใช้เบอร์ 1นะ น่าช็อกหน้าใหญ่เกิน อุ้ย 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 อะไรวะ ช็อกพันไปเลยนะ ไหนวะ ตัวใหญ่ด้วยนะ กัด ดูดไปเลยอ่ะส่งไปแล้วส่งไปนานด้วยนะเมื่อกี้นะ แต่มันไม่อยู่อ่ะ หลุดง่ายมากเลยนะตอนนี้นะ ส่งไปนานแล้วเดี๋ยว ติดยากดิ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็นเหยื่อที่เราถนัดก่อนนะทุกคนนะ เอ๊ะ เราส่งไปแล้วนะเมื่อกี้นะ ก็ยังไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวลองเป็นเหยื่อนั่นละ สุพรรณดูนะ ที่เราใช้อยู่ประจำอะ เราลองไปใส่ใบหลิวเพิ่มทุกคน ปกติก็ใส่สองใบหลิวนะ เดี๋ยวถอดเหลือใบหลิวนะ เผื่อช่วงนี้มันกินสองใบหลิว ส่งไปนานด้วยนะเมื่อกี้นะ อุ้ย ยังอยู่เว้ย ไซส์ป๊อกว่ะตอนนี้ ป๊อกเก็บก่อน เต็มปากเต็มคำนะ ไซส์ป๊อกก็เก็บหมดนะเรานะวันนี้นะ เขาสั่งมา ที่เดิมต่อ เราต้องวัดโหดๆมา วัดแบบ คือให้มันลอยมาบนฝั่งเลยนะทุกคนนะ ฝนมันเริ่มตกหนาอีกแล้ว เว้ย ใบปาล์ม กิ่งปาล์ม เดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ได้ ชอบหลุดตัวใหญ่ตลอดเลยเลยวะ แปลกนะ ตัวเล็กนี่ไม่มีหลุดเลย ตัวใหญ่นี่โห หลุดบ่อยจัง เฮ้ย เฮ้ย เหยื่อตกมันเอากัดไม่โดนอะ เราต้องส่งหน่อยนะ ไม่ไซส์ใหญ่ อยากรู้ว่าได้กี่ตัววันนี้ หุ้ย ดูด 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 ดูดนะทุกคน ดูดนะ ตัวเดิมนะ ตัวเดิมนะ ดูด ดูดแบบนี้ตัวเดิมแน่นอน โอ้ เห็นไซส์แล้ว ไม่ใหญ่ เอาก่อน เก็บก่อน เก็บก่อน ใหญ่ก็ไม่ใหญ่ เก็บก่อน น่าจะเล็กเกิน <laughs> น่าจะแบบไซส์แบบเพิ่งพอ กัด ได้นะ ไซส์พอแบบกำลังดูดเหยื่อได้ ตีบนหญ้านะ เนี่ยขึ้นอยู่ตรงเนี้ย เว้ย ยังเอาอยู่วะ ตัวมันเล็กอ่ะ มันไม่สามารถกินเหยื่อได้ ตีมุมอื่นดู ว่าเจอไซส์ใหญ่บ้างไหมนะวันนี้นะ ดูดิ ตัวใหญ่มีขึ้นจิบนะ เหยื่อติดแล้ว ไม่หลุดด้วยนะ ติดดีเหลือเกิน